ว่ามันอยู่เขตเดิมหรือเขตเก่า นะครับ
เราจับตาม
คือทีไอ้ที่ว่าทำถนนที่ผอช่างว่าอยู่ตรงไหน
ตรงนู้นครับตรงตรงผมมุมเลยครับที่น้ำมันแทงลงไปครับท่าน
มาช่วยดูแนวเขตที่มัน ค่อนข้างที่มันจะเป็นที่ เคยผ่านมาครับ
อืมอืมอืม
ครับ
นี่คือแบบนี้
นี่เรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ยืนนี่เลย
ลูกมันยิ่งน้
น้ำนี่เวลาฝนน้ำมันตกเลยมันเปลี่ยนเลย
เป็นเส้นทาง ซึ่ง ของที่ดินหมู่บ้านอ่ะ
ครับประมาณนั้นนะครับ
แต่ที่ ที่คนมีชื่อในนสสามคือเขาขอปรับใน
เชิญเชิญผู้ใหญ่มาดีไหม
ก็ดี
ส่วนที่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 อยู่นอก
นี่ไงคือ จริงๆประเด็นประเด็นที่ผมสงสัยคือว่าที่ของเขาจริง
เพราะตอนนั้นนี่รถ รถ ก็ลงเป็นลูกน้องในที่ย้ายไป
โอ้สามตัว
ครับ ฮะ อ๋อแล้วก็เขาถมหมด
บริเวณนี้ มีเส้นทางน้ำกี่เส้น
มันมีเส้นเดียวเนี่ยครับ แต่ว่าเส้นทางมันของเดิมมันมันเปลี่ยนไปทางนู้นครับ มันเปลี่ยนไปทางนู้น
อืม
สวัสดีครับ
ผมต้องบอกให้ท่านถามผู้ใหญ่บ้านเองอะ
เมื่อกี้นายกคุยเนี่ย
โทษครับกำลังมาครับท่าน
เพราะว่าเพราะว่าโครงการ
นะข้าได้รับแจ้งว่าให้มาดำเนินการตรวจรับวันเวลานอนถ้าจำได้ สภาพมันเป็นยังไง เนาะ มีภาพถ่ายตรวจรับด้วยใช่ไหม
เคยเคยถ่ายไว้ค่ะ
เอามาให้ เขาจะมี
ต่อรู้เรื่อง
ไม่ใช่เราเป็นผู้ทำการแทน
ไม่ใช่ครับ คือเข้ามาขออนุญาต ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มทำ <laughs> นี่ผมดูเอกสารแล้วของเขาก็ถูกต้องครับขออนุญาตครับ มันเป็นที่สิทธิ์ของเขา
เราไม่ทราบว่ามันน้ำ
นี่อยู่ที่อู่
ร้อยยี่สิบเมตรถึงแค่ไหนถึงนู้นเลยใช่ไหม
งั้นแก้เลยงั้นเอางั้นผม
ไปเนี่ยผมก็เดินตามคันคลองไปถูกป่ะครับร้อยยี่สิบเมตรอ่ะครับครับอ่า ทีนี้ผมเคยใช้ไม้รถวิ่งจับความยาวระยะทางเลยถ้ามันไม่สะดวกอ่ะ
ถ้าถ้านะครับให้ไปตามรูปรูปลำคลองเพื่อจะไป ไม่ไม่ไม่ไปแทงตรงตรงส่วนที่เสียหายนะครับ
ตอนที่ขุด